Bass in your face. What the hell is going on down there?
อืส โห นี่
ปอกแพ้ลงนี่
ติดจนขนาดต้องช่วยกันยกสามคนเลยนะท่านผู้ชม
ไปไป พูดอันนู่น
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ตับเต่า อันนี้ตับเต่าอันนี้อะไรนะ ไอเตี้ยนี่ โห
หยิบเลย
ถึงกับยกขึ้นไม่ไหวนะท่านผู้ชม นี่ตกนี่ตัวหนึ่งแล้ว นี่เห็นไหมคะ
เอาเอาเอา นี่ดอกหมาก
นี่ นี่ตัวเท่าฝ่ามือประสูเลยนะ ติดถึงก็ยกไม่ไหวนะท่านผู้ชม
เอาผังเขียวพอ
ต้องขึงไว้กับต้นไม้ นี่
ไม่เหยียบเชือกแพ้
ปลาเห็ดโคนปลาดอกหมาก นี่เห็ดโคนติดเต็มเลย นี่นี่นี่ แหม
เอาเตา
ตับเต่าเต็มเลยเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้ลองกี่ทีคะ
ทีเดียวครับ
ทีเดียวนะคะนี่คุณอาบอกทีเดียวนะคะ
อ่าผมเดียวเดียว
ติดแทบจะ ยกกันไม่ขึ้น นี่ดอกหมากสวยมาก
นี่ปลาดอกหมาก
นี่ดอกหมาก อันนี้
นี่เปี้ย
ไอ้เปี้ย
เออ
ยายบอกไอ้เตี้ย
นี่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 
นี่
ปลาไอ้เปี้ย
เปี้ยเปี้ย
เออเดี๋ยวไปโดนไอ้หนุนคนละ
นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวสวยมากๆแน่
ด้านนี้ด้านไหน
โอ้ ประสูที่ถ่ายไม่ถูกเลยนะ แม่
เห็ดโคนเห็ดโคนเพียบ
นี่
นี่ปลาเห็ดโคนนี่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 
โอ้โห เห็ดโคนเห็นไหมคะท่านผู้ชมเป็นพวง
เดี๋ยวเอาเชือกขึง นู่นเป็นก้อนอยู่นู่น
นี่
นี่นี่นี่
ตรงนั้นเป็นพวงตรงนี้เป็นก้อนเลย โอ้โห อยู่บ้านเราขยันไม่อดนะคะท่านผู้ชม สวยมากเนี่ย
อืม สองตัวนี่ในครอบครัวเลยหนูกี้โอ้ย
นี่ นี่ โอ้โห ปลาลูกหมากเข้านะท่านผู้ชมนี่ โอ้โหนี่เต็มไปหมด
ตัวนี้มันติดอยู่
ถึงก็ถ่ายไม่ถูกเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห
เอา
เต็มไปหมดเห็นไหมนี่
เห็ดโคนทั้งนั้น
เห็ดโคนทั้งนั้นเลยนะ เอเกรดเอ ช่วยกันแกะใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ลากแค่ครั้งเดียวนะคะ
ครั้งเดียว ถึงจะลงไปใหญ่ครั้งเดียว
นี่นะท่านผู้ชม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ มีเรือวิ่งมาลำหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวดูน้าเขากันต่อ
อ้าวนี่บังว่าลาว ไอ้ตีนะ
ดูดิ ดูดิ ดูสิ
ดูสิเอาหนักเป็นมันเป็นมันเป็นก้อนๆแบบนี้เลยเนี่ยเอาดูอ่ะ
เนี่ยมาเป็นก้อนๆมาเป็นพวงๆเลยนะ
เห็ดโคนอ่ะ
เนี่ย แม่
ไม่ได้คุย
บรรยาย ไม่ได้คุยบรรยายไม่ถูกเลย
เออ
นี่ คุณยายก็แข็งแรงนะคะท่านผู้ชม ปวดปลาใหญ่เลย
ปลาใหญ่เลย ทิ้งมือมานะพุทธปลาใหญ่แท้
ฮ่า อันนี้เป็นปลาเห็ดโคนเนี่ยแกงเผ็ดอร่อยนะคะ
อ้าว
ทอดน้ำปงน้ำปลาได้หมด
ได้
ทำได้ทุกอย่างนะ นี่
เห็ดโคนเห็ดโคนขาวเนี่ย เรียกเห็ดโคนขาว
อันนี้เห็ดโคนขาวนะคะเป็น
เออ
นี่อันนี้เห็ดโคนขาว
อืม
ปลาเห็ดโคนขาวนี่เป็นปลาที่มีราคาพอสมควรนะคะท่านผู้ชม
โลนึงเป็นร้อยอ่ะ
โลก็ร้อยเกือบสองร้อยนะ
ร้อย
ตามไซส์
ตามไซส์แล้วแต่
แล้วแต่ แต่นี่ถือว่าตัวโตสวยมาก
รถไม่มีช้ำ
อืม นะ
รถไม่มีช้ำ
นี่ออกมาแล้วนะคะ
อืม
โอ้โห
รถไม่มีช้ำ รถไม่มีการช้ำ หัวโผล่ สด
นี่นะท่านผู้ชม สวยมาก
ทางนี้มันไม่มีตัวปลาหรอก
ที่การปลดคือว่าปลดหัวโผล่คือหลูดออก
อ่า
ไม่มีการช้ำ
คุณอาเขาบอกว่าวิธีการปลดนี่คือให้เอาหัวลอดออกมานะคะ
เนี่ย
แล้วก็ลูดออกมาตามลำตัวไม่มีการช้ำ
เนี่ยการช้ำเลย
อ่า ปลด ปลดอวนออกจากปลด
ปลดปลาออกจากอวนน่ะ
ปลดปลาออกจากอวนไม่ใช่ปลดอวนออกจากปลา <laughs>
ไม่มีการช้ำเลยแหละ
นี่ เห็นไหมคะ
คือการปลดเนี่ย
มืออาชีพ
จะหลุดออก
เห็นไหมคะท่านผู้ชม
เนื้อปลาจะไม่มีช้ำเลย
อ่าสวย นี่นะท่านผู้ชม
ตับเต่าเอาเฮ้ยถึงมือตกหายไปไหนวะเนี่ย
ตับเต่าตัวอ้วนมากเลย นี่ตับเต่า ฝั่งนู้นเป็นเห็ดโคน ฝั่งนี้เป็นตับเต่าเห็นไหมคะมีหลายชนิดหลายขนาดติดมาเลยนะในการลากหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ อวนสี่ปากนะคะ นี่ได้มาเต็มเลยนะ นี่ตับเต่าติดโอ้ย เอ๊ะ
เฮ้ยดอกหมากไหนหลายตัวนี่วะ
ดอกหมากก็ได้มาเต็มเลยนะ
โหคิดว่าจะไม่เจอซะแล้ว
อู้ย โอ้ย สวยๆทั้งนั้น อืม
โหคิดว่าจะไม่เจอซะแล้ว
นี่ แม่ตัวนี้ชูชีนะ อือหือ เข้าทั้งฝูง โอ้ยโอ้ยสะดุด เข้าไปสุด
โอ้ไม่เจอไม่เจอซะแล้ว
ตัวโตก็วันนั้นอีกว่ะนะ
อะไร
เป็ดโคนเนี่ย
ตัวใหญ่
มันนั่นเหล็กวันนี้
อืม
วันนี้ไซส์สวย นี่สวยไม่สวยดูนู่น ยายสะบัดสะบัดสะบัด หล่นลงมาเป็นอะไรเลย
ลึก ต้องไปล้างน้ำตอนเนี้ยหรือแต่เขาไปนู่นเลยยะ
แหม ปลาเห็ดโคนไซส์นี้ถือว่าสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่นี่ถือว่าใหญ่เลยนะคะ ปกติก็จะเจอ แค่ไซส์นี้นะอ่าตัวโตกว่านิ้วก้อยหน่อยนี่แต่วันนี้เห็นไหมนี่ป้าสุให้ดูสองไซส์นะปกติจะจะเจอไซส์แค่ประมาณนี้นะคะวันนี้ โชคดี เห็นไหม ถือว่าไซส์สวย และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวลาไปกับน้านะพี่ป้าน้าอากันนะคะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอ้เดี๋ยวมา